ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะมาคั่วกาแฟนะครับ วันนี้เป็นสารกาแฟได้มาใหม่นะครับ เป็น washed process นะครับ จากจังหวัดตากครับ เราจะมาเริ่มคั่วกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยสารที่อุณหภูมิ ประมาณ 170 องศานะครับ เพราะว่า วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นหน่อย ก็จะชาร์จ ค่อนข้างที่จะสูงหน่อย ชาร์จสารนะครับที่ 170 องศา ก็ ตั้งหม้อเปิดไฟไว้แล้วระดับหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ 160 กว่าแล้วครับ อีกสักพักก็จะชาร์จสารได้ครับ วอร์มหม้อมานานแล้วครับแต่เพิ่งอัดวิดีโอนะครับ อุณหภูมิได้ที่แล้วครับ 170 แล้วครับ กดจับเวลาครับ ก็สารที่ใช้นะครับเป็น washed process จากจังหวัดตากนะครับ ชั่งมาแล้วชั่งไว้ที่ 440 กรัมครับ ก็ รอชมครับ ลืมปิดฝา ตัวนี้ผมจะคั่วแบบสไตล์ omni นะครับ omni ก็คือ คั่วแล้วก็สามารถทำได้ทั้งดริปนะครับ เอามาทำดริปได้แล้วก็ เอามาทำเอสเปรสโซ่ได้ครับ ผ่านมา 2 นาทีแล้วครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 89 ครับ 89 ลดลงมาที่ 89 ตอนนี้ก็ขึ้นมา 90 แล้วครับ 90 92 นะครับ ผ่านมา 2 นาที 17 วิ อุณหภูมิอยู่ที่ 96 องศาครับ ก็น่าจะพอดีครับ อุณหภูมิของในช่วงเวลา turning point ครับ น่าจะพอดี อัดวิดีโอกันแบบยาวๆเช่นเดิมนะครับ ผ่านมา 3 นาทีครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องเช็คสีก็ได้ครับ แต่เช็คสีนาทีประมาณนาทีที่ 5 นาทีที่ 5 ถึงนาทีที่ 6 ประมาณนี้ครับ จะเริ่มใช้ตัวนี้ครับ ออกมาเช็คสี ก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่า คั่วที่หน้าบ้านเลยครับ รถผ่านไปผ่านมาครับ มีเสียงรบกวน วันนี้อุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะครับ ก็จะมีผลต่อการคั่วกาแฟ อาจจะทำให้เกิดการแคร็กช้า แล้วก็ยืดเวลาไปนิดหน่อยครับ กว่ากาแฟจะสุกได้ที่ ก็อุณหภูมิครับ มีผลต่อการคั่ว อากาศต่างจังหวัดวันนี้ค่อนข้างหนาวครับ ผ่านมา 5 นาทีแล้วครับ ผ่านมา 5 นาที อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 140 ครับ 140 องศา เดี๋ยวจะตักออกมาเช็คสีนะครับ ยังเขียวอยู่ครับ ยังเขียว เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึงครับ ผ่านมา 6 นาทีครับ เดี๋ยวจะเช็คสีอีกรอบครับ ก็เริ่มเหลืองๆครับเริ่มเหลืองขึ้นมานิดนึง นี่ครับ อุณหภูมิภายนอกครับอุณหภูมิภายนอกอากาศค่อนข้างหนาว ก็ นะครับมันจะมีผลต่อการคั่ว นะครับปกติเนี่ยนาทีที่5ไม่เกินนาทีที่6ครับก็มันก็จะถึงจุด dry end แต่ตอนนี้ก็ นาทีที่6ครึ่งแล้วครับ นาทีที่6ครึ่งก็ยังไม่ถึงจุด dry end ก็เพิ่มอุณหภูมิอีกหน่อยครับ เช็คสีอีกรอบครับ นาทีที่7นาทีที่7พอดีครับ สีเหลืองเป็นเมล็ดแล้วครับก็ถึงจุด dry end เข้าจุด dry end แล้วครับ อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆครับ
First crack อาจจะมาช้านะครับวันนี้ แล้วลมก็แรงด้วยครับ ลมเข้าหม้อคั่วก็ลมเข้ามาในหม้อคั่วก็ทำให้อุณหภูมิค่อนข้างแข็ง ลมแรงครับลมแรง
นาทีที่8แล้วครับสีอยู่ประมาณนี้ครับนาทีที่8ครับ First Crack มาแล้วครับเสียง First Crack มานาทีที่10 10 นาที 20 วินาทีครับ First Crack มา ก็ถือว่ามาช้าหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกาแฟ รอบนี้น่าจะเอาไปทำเป็น เอสเปรสโซ่ครับเอสเปรสโซ่ manual ครับ ก็ ไม่เน้น flavor ครับ โอเค first crack มารวนแล้วครับเดี๋ยวเบาไฟ เปิดฝาหม้อครับเบาไฟแล้ว หมุนเร็วหน่อยนะครับช่วงนี้ ผ่านมา11นาทีแล้วครับเช็คสี เดี๋ยวถ้าจบ first crack ผมก็จะดับไฟนะครับ เช็คสีอีกรอบ ก็เสียง first crack น่าจะจบลงแล้วครับก็เดี๋ยวจะ ดับไฟ แล้วก็หมุนต่ออีกสักหน่อยครับ เช็คสีครับ น่าจะได้ที่แล้วครับ ก็ จบที่12 นาที 20 วินาทีครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาชมสีกันนะครับ ครับก็ กลับมาแล้วครับเมื่อสักครู่ไป drop อุณหภูมินะครับจะใช้พัดลมเป่า ก็ นี่ครับได้ประมาณนี้ครับ ดูสีแล้วก็โอเคเลยครับ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะได้เอาไปทำเป็น สำหรับเครื่อง manual เอสเปรสโซ่มากกว่า drip นะครับเนี่ยตอนแรกกะว่าจะทำออกมาเป็นแบบสไตล์ omni คือ เอาไปทำทั้ง drip ได้แล้วก็ เอสเปรสโซ่ได้ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะได้คั่วกลางแล้วก็ คั่วกลางบวก เนี่ยเอาไปทำเป็น เอสเปรสโซ่นะครับ นี่ครับสีสวยเลย ก็จบที่ 12 นาที 20 วินะครับถ้าจำไม่ผิดเมื่อสักครู่นี้ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ สีสวยเลยก็ประมาณนี้ครับ ครับผม ตัวนี้เป็นกาแฟ สารเนี่ยครับได้มาจาก กาแฟ lertorgold นะครับของจังหวัดตาก น่าจะเป็น crop ของปีที่แล้วครับ นี่ crop ปี66นะครับตัวนี้ Washed process ครับจาก lertorgold จังหวัดตากครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ